สวัสดีและสบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้เฮากลับมา กับ เอฟ ซี อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องผู้บ่าวน้องนิ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ เฮาก็ได้เข้ามาหาทางเพิ่นอยู่ในแบบ บ้านเก่านี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยโดยเนาะ
เนาะ
อืม
ถือว่าเป็นนั่นอันนั้นแน่จักหน่อยมื้อนี้พี่น้องเอ้ยอ่าสบายดีเด้อเออสบายดีเด้อน้องนี้
สวัสดี
เลย
อ๋อ
เนาะ จังไดเด้บัด
เขาอนุญาตวางหนึ่ง
หาวางไว้นี่
อ้าวครับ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 ผม
อ๋อ
เอาสบายดีสบายดีทีมงานนำ
โดยสบายดีเด้อ
สุเวียง โดยโดยโดยอ่าสบายดีเด้อท่านนั้นเด้อโดยทางน้องหนิง
ครับสบายดีครับ
เป็นจังไดไอ้
ตั้งคำแปลงวะน่ะ
ก็ดีใจครับได้มาฮอดเอ่อ
ดีใจบ่
มาดีใจอยู่ก็
โอ
สั่ง้เมนู
ตั้งตั้งแต่โดนแล้วที่ได้คุยกันก็
แม่น
<laughs> มื้อนี้คือ เห็นตัวจริงกันทั้งสองฝ่าย
เนาะ
ครับ
เห็นว่าทาง เอฟ ซี หลายๆท่านเนี่ยเพิ่นย่านว่าทางอ้ายตัวบ่ย่านว่าทางเฮานี่รอเก้อชื่อได้ตามเพิ่นเว้านี่
อืม อ๋อครับครับ ก็ก็ดีแล้วก็จะให้คนเห็นว่าบ่ได้
เนาะ
บ่ได้ลอกเกอร์แต่ว่าผมก็มาอีหลี
แม่น โดยว่าเพราะว่าตามบ่เวียงอันคุยกับอ้ายนี่ก็คือว่าอ่าทางอ้ายก็เป็นคนที่ว่าจริงใจมีหยังอยู่นั่นแหละ
ก็ดีละ <laughs>
แม่น
แต่ว่า
ครับ
โอ้มี
บางคนเพิ่นบ่ฮู้เนาะอ่าเพิ่นอาจจะคิดไปในมุมมองของเพิ่น
ครับ
ต่างๆนานา
อืม
ซั่นซะ ว่า มื้อนี้ก็มาฮอดใกล้ค่ำน้อยเนาะ
คำครับเพราะว่าคือว่าการผ่านด่านผ่านหยังเพราะว่าผมมาครั้งแรกเนาะ มันก็ยากคือทั้ง
เจ็บปะนี่
ฝั่งไทยกับฝั่งลาวนั่นล่ะเพราะว่ามัน มันด้วยมันต้องแค่หลายอย่างอย่างฝั่งฝั่งลาวนี่เขาจะอันนั้นหลาย
โดยโดย
แม่น
ต้องไปมองหันมองนี่แต่ก็ยังถือว่าโชคดีอยู่ที่มีอัน มีคนไทยคนหนึ่งคนก็ซอย ซอยอันผ้าผ้าไปเฮ็ดผ้าไปหยังนั่นล่ะจักจักหน่อย
โดยโดย
ก็ก็ก็ถือว่าขขนาดนั้นมันก็ยังถือว่าโอ้หลาย หลายด่านอยู่กว่าจะเข้ามาได้มันก็ถือว่า
ขออนุญาตตั้งกล้อง
สุเวียง
โดน
โดย
โดนพอสมควรอยู่ นั่นล่ะก็เลยได้มาซ่า
ฮะ เครื่องดื่มน่ะ
โดย
ไม่เอาเลยสุกใครจะกินนะ
บ่มีได้แต่คันเสมอละกันที่ลาว
ก็มื้อนี้ก็ เป็นครั้งแรกที่ว่าอ้ายได้ข้ามมาลาวเนาะ
ก็
ครั้งแรกบ่
บ่ครับผมก็เคย
มามาจะเคยข้ามมาอยู่ทางไหนแต่ก่อน
อันทางอันพุ่นหน้าเล่าวก็ทางอัน
ปากเซ่บ่
จำปาสักปากเซ
โอ้ทางปากเซพุ่น
จำปาสักทางพุ่นล่ะครับ
ข้ามบ่อยอยู่บ่อยู่ทางไหน
บ่ครับผมเคยมาก็คือเป็นอันลักษณะอันเป็นทัวร์น่ะนะ เป็นทัวร์พาเที่ยว
อืม
เป๊ปซี่เองนี่
ผมก็เคยเคย
โอ้ยมันไปซ่าน
มาทางพุ่น แต่ว่าทางพี่บ่เคยมา
โอ
เค้ยมาครั้งแรกนี่ล่ะ มันก็ นี่แหละที่ว่าอันคือว่ามาช่วงนี้คือเอารถมา
เอา
เอง มันก็เลยแบบยากนะถ้าไปเที่ยวทางพุ่นคือว่าเขาเขาท่องเที่ยวคือเขา
เอาแนวทาง
เขาจัดให้เฮาหมดทุกอย่างน่ะนะ มันก็เลยง่ายกว่า
ครับผม
เป็นจังได๋อ้ายแบบว่ามาเห็นกันแล้วเป็นจังได
แต่ว่าเที่ยว ก็ดีใจอยู่แต่ว่าน้องเพิ่นก็คือว่าบ่ค่อยเว้า
ดีใจบ่
อ๋อ
เว้าบ่เก่งก็
เว้าบ่เก่งอยู่แล้วทางน้องนี่
ก็
แบบในคลิปเลยล่ะน้อง
เอ่อนั่นล่ะ
แม่น
สิบ่ค่อยเว้าอีหยัง
แมน
ถามคำตอบคำไปมานั่นล่ะ
ครับก็ยังทันได้นั่นกันปานใดก็คือเว้ากันเล็กๆน้อยๆก็
เลย
ก็
งามบ่ลูกพี่
งามอยู่งามอยู่
อ่า
ว่าลีกิถามตรงๆไม่ได้ขอโทษขออภัยได้
เออเออ เออถามตรงๆก็ตอบตรงๆครับบ่ได้ว่าหยัง
ผมเป็นคนแบบ เว้า
เจ้าเจ้ายาว
เออเออ
บ่ค่อย
ขึ้นสุดนะเอาขึ้น
มีหางเสียงนะ
ครับครับไปก็เห็นอยู่
เอาขึ้นชุดมันสิ
แบบแบบทีมงาน
ธรรมศาสตร์ของเบาหลีเนาะ
อัน
อ่ะ
สิเว้าไปแบบนั่นดอกเฮฮาแน่จังหน่อย อ่ะทีมงานบ่เวียงนี่
อืม ครับครับก็
บ่ค่อยอันนั่นปานใด
เออ
บางเทื่อเพิ่น เอฟ ซี จนให้ได้บางเทื่อน่ะ
<laughs>
ว่า หยอกเก่งว่า
แม่นอยู่เพิ่นบ่หยอกเก่งกว่าหมู่ล่ะผมว่าใน <laughs> ทีมนี่ แต่ก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะว่าคนติดตามมันก็หลายอยู่เห็นเห็นตามอยู่นั่น
แม่นแม่นแม่น
เลยเลย
หลายของบาวลีนี่หลาย
แม่น
แม่น
เบาดีเพิ่นก็
เออ
เฮ็ดมาโดนแล้วเนาะเบาดีเนาะ
เนี่ย
อืม
เปลี่ยนมาหลายสายแล้ว
แม่นเปลี่ยนมาหลายสาย หลายรูปแบบ
ก็ดีแล้วดีแล้วครับ
เฮ็ดผสมผสานไป แม่นเป็นอะไรน้องหนิงฮะ
<laughs>
เว้าบ่ออกเลยดีใจบ่
ดีใจตื่นเต้น เว้าบ่ออกเลย
<laughs> ดีใจตื่นเต้นเว้าบ่ออกเลยตั้งแต่น้องนี่
แสดงว่า
เคยมาอยู่บ่เคยมากินอยู่นี่
บ่เคยมาจักเทื่อเลย
ครั้งแรกบ่นี่
แม่น
อืม
แต่เขาเมซอนก็ยัง
ครั้งแรก
บ่เคยจะคือได้เราบ่ได้ค่อยไปที่ใด
แม่นบ่นี่
อืม
อ๋อ
คือถ้าง่ายเพิ่นตามว่าหม่องเที่ยวหม่องหยังอยู่อยู่นี่ขนาดจุมเฮาก็ยังบ่ได้เคยไปที่ใด
แม่นเฮาก็บ่ได้ค่อยเข้าเนาะ
นี่
ก็ไปเที่ยวใส่ก็บ่ได้ค่อยไป
มีบ่จะเว้าดีแบบว่าหม่องเที่ยวหม่องหยังแถวๆนี้เจ้า
ผม
เนาะ
บ่มี
นี่จะไปไหว้พระธาตุไหว้วัดเท่านั้น
ไปวัดเนาะ
อ๋อครับ
อ่าส่วนหลาย
แม่น
ครับครับ
คนไทยเพิ่นเข้ามาเพิ่นก็สิไปพระธาตุโพนพระธาตุนิหังไหนก็
อืม
แม่นแขวงเฮานี่มันบ่ค่อยมีน้ำตกอหย่างเด้
นี่
อ๋อสถานที่เที่ยวบ่ค่อยมี
ครับ แบบน้ำตกน้ำ
อ๋อ
ต้องเป็น
ก็นั่นแหละ
หยัง
ทางใต้เนาะหรือว่าทางกระมวลเนาะ
เอ่อ
แม่น
ทางใต้หลายแม่นอยู่ทาง
ครับผม
ครับ อืม
สุดยอดอันนี้
สุดยอดเลยนี่
มื้ออื่นเมื่อบ่พี่
แม่นครับเนี่ยเพราะว่าคือว่าผมมากับหมู่คนหนึ่งเนาะ
ครับ
แล้วก็เพิ่นเป็นผู้ใหญ่
อืม
เป้า
บ้านคือ
เป้านี่
เพิ่นก็ฟ้าวแหน่เพราะว่าผมบ่ฟ้าวผมน่ะแต่ว่าเพิ่น
เวียกงานเพิ่นเนาะ
อ๋อ
ฟ้าว
แม่น
ถ้า
ไป
เวียกงาน
ง่ายห่วยมาเห็นในห้องบ่อยากเมื่อพุ่นแน่
ไป เข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
แม่นแม่นครับบ่อยากเมียอยากรู้จักกันหลายๆเพิ่มขึ้นนั่นล่ะแต่
เนาะอ้ายเนาะ แม่น
นี่ไปเนาะ
แต่ว่าเพิ่นนั่นคือเป็นเป็นเป็นผู้ใหญ่บ้านน่ะบัดมันกับใกล้สิ้นเดือนน่ะนะธุรกิจอันภารกิจเพิ่นหลาย
แม่นแม่น
เพิ่นเฮาก็ต้องไปอันเพิ่นก็เลยต้องกลับผมก็ช่วงนี้ก็กลับก่อนแต่ก็อาจจะมาใหม่อยู่ดอกบ่ได้
แม่น
โอ้ยมุมกล้อง
เพิ่นว่าจะ
เนาะ
บ่บ่อยคืองามแต่ว่า
ครับแต่ว่ามื้อนี้ก็คือมาเห็น
ดู
หน้าเห็นตาของน้องหนิง
ใช้มุมกล้องครับ
ว่าเป็นผู้จังใด จะได้ แล้วก็จังงั้นแต่บ่แน่ก็จังคุยกันก็จังงั้นอันนั้นกัน
ยอดอยู่บ่ โอ้มุมมุมของบอลลีคือสุดยอดวะ
เพราะว่า จังกลับมื้ออื่นต้องได้กลับเพราะว่าหมู่เพิ่นฟ้าวกับหมู่บ่ได้ฟ้าวกับผม
เยอะ เอาอยู่แป้ง
นั่นแหละ
เออได้เลย
อืม
จะเล่นไพ่ใช่ไหมนะ
ว่า คุณแนะเที่ยวหน้าเที่ยวในกันเนาะ
แม่นแม่นไปเด้
ปกตินี่อยู่อยู่ร้านนี่เพิ่นให้ข้ามมาจากมื้อไง อ่า
เพิ่นก็ถามเฮาว่ามาจากมื้อแต่นี่ผมก็เลยบอกว่าบ่เกินสามมื้อ ก็คือก็ก็คือมื้ออื่นนั่นล่ะครับก็เฮาก็มีการเฮ็ดประกันรถนำก็ก็ว่าเพิ่นต้องถามนะ
อ๋อ อ๋อ โดยโดย
เพราะว่าประกันจากไทยเฮามีอยู่แต่ลาวเฮาบ่มีก็ต้องเฮ็ดตอนนั้นที่ว่ามันโดนก็เฮ็ดโอ้ยหลายอย่างหลายอย่างอีหลี
แม่น
เพราะว่าก็ต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วทางลาวไปก็ต้องได้เฮ็ดประกันอยู่แล้ว
แม่น
แม่น
นะ
อ๋อครับ
คือกัน
คือกันอ๋อครับครับ นั่นแหละมันก็ซ่าว่าซ่าก็อยู่หม้องนี้ก็มีนะโอ้ยหลายหลายจุด
แม่น
แต่ก็ก็เฮ็ดไปตามนั้นตามระเบียบล่ะมาให้มันถูกต้อง
แม่น
ทุกอย่างจะดีกว่า
นี่บริถ่ายรูปกับเพิ่น
โดย
เออถ่ายรูปนะ
อ่าแม่นบ่แม่นว่าเฮาสิ
ถ่ายนะเพิ่นเจอหน้าเจอใน
นั่นเนาะเฮาก็อาศัยแบบว่ายังสิมาเรื่อยอยู่ว่าซั่นซะทำความรู้จักเนาะ
แม่นแม่น แม่นแม่น
จึงเคยกัน
วันนี้บ่
เออ
วันนี้
ครับ
เป็นอ้ายเป็นน้องกัน
แม่นครับแม่นแม่นแม่นก็ดีล่ะดีใจหลายที่ได้มาฮอดเมืองลาว
พอแพ้
โดยโดย
ดีดีดีใจอีหลี
ว้าว
แม่น
เพราะว่าผมก็ ทางนี้บ่เคยมาอีหลีก็ดีแล้วก็จะได้เห็นทางบรรยากาศทางเมืองลาวนำล่ะ
อืม
แม่น
เราไปเที่ยวจะได้เห็นนะเต็มเต็มตาเลยว่าเป็นจั่งใด
โดย
อยู่กันจั่งใด ลักษณะนั้นนะ
โดย
ก็ <laughs> ก็ดีดีดีแต่ถือว่ามาเที่ยวนำ
แม่น ครับ
พ่อน้องหนิงนำเป็น
น้องนิงก็เว้ายังบ่ออกเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
อืมตื่นเต้น
เต้นเพิ่น
ตื่นเต้นว่านังหนึ่ง
จากลาบ
แม่น
เอาดีใจว่าเห็นอายเพิ่นมา
บางที่
ใจ
โอ
บ่ได้แนวใดบ่ได้อยากถามหยังง่ายเพิ่นบ่น้องนิงฮะ
้
ก็ยังอายอยู่
ว่าบ่ออกเออยังว่าพูดบ่ออกนะยังพูดบ่ออก
ยังอายอยู่ ปกติก็ของแนวทางน้องเพิ่นก็สิเป็นคนที่ว่าบ่บ่ค่อยเว้าบัดเวลาเพิ่นคุยกันทางโทรศัพท์มาอาจสิอยากเว้าแหน่ไปจักได้คำอ้ายถามเนาะ
ก็แม่นอยู่นั่นเพิ่นก็เว้าเว้า
แม่น
นี่
คือว่าส่วนมากก็ผมพาคุยนะ
เนา
อ๋อ
แต่บางเที่ยเพิ่นก็คุยอยู่แต่ว่า
ะ
โดย
ก็หลายหลายกว่านี้อยู่ดอกมื้อนี้เพิ่นก็บ่ค่อยเว้าปานใดอีหลี
อ๋อ
ถามว่าเพิ่นอายบ่เพิ่นก็บอกอายจักหน่อยอยู่จังลักษณะนั้นนะที่จริงก็อยากให้เพิ่นเว้า
โดย
หลายๆกว่านี้อยู่เพราะว่า
อ๋อ
คือการเว้ากันมันจะเป็นการรู้จักกันขึ้นนะแต่ความรู้สึกความอิหยังกันจังซั่นนะถ้าบ่เว้าเราก็บ่รู้ความรู้สึกที่
แม่นแม่น โดย แม่นแม่น
ที่ว่าเป็นจังใดความคิดความนั้นนะบางทีก็เบิ่งบ่ออกนะก็เลยอยากให้เพิ่น <laughs> เว้ามาอั่นเพราะว่าเพิ่นก็รู้อยู่แล้วว่าผมนั่นเว้าเว้าอยู่มีหยังผมก็เว้าเว้าเว้าให้เพิ่นฟังเว้า
ที่
อีหลี
เบิ่งตัวจริงคือบ่เฒ่าเนาะ
ยังหนุ่มเลย
แม่น
เออ
หนุ่มกว่าข่อยตั้งเยอะ
ดึงกว่าลูกพี่ไปอีก
ขอบคุณหลายๆขอบคุณทุกคนนะครับโอ้ยโอ้
แบบ
แม่น
เว้าความชื่อนะ
แม่นอีหลีว่าโอดี
แบบ
ขอบคุณขอบคุณ
แบบบ่ได้ตีเว้าได
อืมบ่ได้ว่าติบ่ได้ว่าอันนั้น ความจริงกันนะ
อืม ของดื่มมาแล้ว
บอกให้เอาคนโสดมานะ
นี่นี่คือคนโสด
โดดเบิดอ๋อ
โสดเบิดเหลือแต่คนมีผัววันนี้
โสดนะเบิดแล้วเบิดแล้ว
นั่นแหละ
ก็หยอกพี่น้อง
เออเบียร์ลาว
โอ้สุดยอดมาเบิ่งกันแบบนี้ก็คือสิรู้สึกตื่นเต้นแหละเนาะ
แม่น
บ่แม่นแต่น้องเพิ่นได้ตื่นเต้นอ้ายเพิ่นก็คือสิตื่นเต้นคือเดียว
แต่เฮาก็ยังตื่นเต้นนะแบบบ่ได้อันเห็นกันจักเทื่อน้อยเนาะมีแต่แบบคุยกันทางอัน
แม่นแม่นแม่นก็เห็นนี่แหละออนไลน์อีหลีออนไลน์อีหลีก็
วิดีโอคอลแม่น โลกออนไลน์อีดีแหละนี่นะ
แล้วที่อยู่ดนบ่
โลกมันกลม
แบบอยู่ไทยน่ะอยู่ดนบ่หรือว่า
ก็อยู่อยู่เป็นเดือนนะครับอยู่ดนอยู่มาเที่ยว้นี้คือลางานแบบเป็นเดือนเลย
โอ โอ้
ถือว่าหลายที่สุดตามเคยล่ามา
แสดงว่ามามื้อนี้กลับเมื่อนี่ก็ยังสิมาอีกอยู่เด้นี่
ครับผม
เออมีโอกาสที่ลงไปกินจ้อยจุอยู่ฝั่งไทยเป็นอะไรนี่เนาะ
มาอยู่มีโอกาส
เออ
<laughs> ไปที่ครับไปได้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 
ว่าสิ ทีมงานบ่มีวัดน่ะมีแต่เบาเวียงกับเบาดีแน่สิมีวัดว่ะ
เออ
แม่นบ่
อืม
สิได้ข้ามไป
พอแฟดถึงบ่ได้ไปน้ำแล้วพอแฟดนี่
เด่นนำ
อ่า
สุดยอดเลยดิ
สุดยอดบ่
อ่าสุดยอดของอ้ายเพิ่นครับมันน้องเพิ่นนี่แหละ
มันขึ้นไปเข้าใจแล้ว อ๋อ
มื้ออื่นคิดว่าสิได้เข้าไปอยู่บ่เข้าไปอั่นหวัดดีพ่อแม่อยู่บ่
เอาให้ไปต้องไปครับเพราะว่าเฮาเพราะ
ต้องไปเนาะ
เพราะว่าเขาได้มาแล้วเนาะไอ้เนาะ
ต้องไปบ่บ่ไปบ่ได้เพราะมามาฮอดแล้วก็คือต้องรู้จักกับญาติพี่น้องของเพิ่นนำบ่ไปบ่คือที่สุดเฮาต้องไปต้องไป
แม่น แม่น
แต่ว่ามื้อนี้มันค่ำแน่หรือ
แม่น
ก็คือจังว่าอั่นทางทางพ่อเพิ่นก็บ่บ่อยู่
บ่อยู่
แม่น
แมน
ได้ยินว่าจังซั่นก็มันก็บ่เหมาะปานใดก็อาจจะเป็นมื้ออื่นพุ่นล่ะจะได้
ครับ
โดยโดย
เข้าไปต้องไปว่าจังไดก็ต้องได้ไปเบิ่งเรือนเบิ่งซาน
ครับผม
เบิ่งพี่เบิ่งน้องเพิ่นนำนั่นล่ะถึงถึงจะถูกต้องตามตามประเพณีแม่นครับ
ประเพณี ประเพณีลาวกับไทยนี่มันก็คล้ายๆกันเนาะ
คล้ายๆแต่ก็บ่คือ
เลย
คล้ายๆบางบางเรื่องบางอย่างมันก็บ่คือ
ได้
แม่นจะแตกต่างกันบางสิ่งบางอย่างนั่นแหละ
แมนบางหนึ่งบางอย่างกับมัน
ครับครับแต่ก็คล้ายกันคล้ายครับ อืม
โอ้เรานี่เงียบเลยเนาะ
แต่ละเอาไว้นั่นนี่ล่ะไว้ให้แต่
น้องหนิงอึ้งเลยอะ
อึ้งเลยว่าบ่
ผมเว้า
แม่น
บ่บ่ว่าหยังเลยเนาะ
เอาให้ สัมภาษณ์น้องหนิงได้บัดนี้
ถามน้องนิงอยู่เปล่าดิ
ถามความรู้สึกของน้องหนิง
ให้ ให้อ้ายเบิ่งดู
<laughs>
ให้แบบตื่น
ตื่นเต้นเลย
แล้ว
ต้องงันปรับปรับตัวเองก่อนนั่นแหละเดี๋ยวว่าทั้งบ่เคยพ่อคนแปลกหน้าว่าซั่นซะถ้าอยู่ในบ้านก็มีแต่คนเฮือนใกล้ชื่อที่ว่านะ
อืม
ถ้าคนทางไกลก็แบบสิบ่ค่อยเว้าอยู่ในหลายๆช่องเพิ่นไปถ่ายก็คำไผตามบ่เก่งนี่ก็คือแทบสิบ่ได้ยินเสียงเลย
แม่น
อืม
อ่าต้องมีต้องมีคำถามนะเข้าไปหาน้องมิงนะ
ต้องค่อยฮอดสิบนาที
เออ
ตอนช่วงที่ว่าบ่เวียงเข้าไป
ก่อน
เชื่อหน่อยแท้
รู้นะจนเบิด
<laughs> หมดความสิเว้า
แม่น
เพลงไทยไปนะเอาให้
เบิดคำสิเว้า
เออ
เพลงเดียวเลยค่ะ
อืม
แบบกินข้าวนี่ก็คือกินได้เนาะพวกต้มยำอหย่างกันเนาะ
กินได้หมดครับผมผมกินได้หมด
ย่านว่าไปอยู่สวิตสวิตไฟ
บ่ไปอยู่ก็กินอยู่แต่ว่าอาหารการกินก็กินอาหารไทยอาหารอีสานนี่แหละ
เดิน
อ๋ออยู่
ของมัก
อ๋อ
พุ่นนั่นบ่
แม่นครับแต่อาหารฝรั่งก็กินบ่กินแต่ว่าอาหารหลักก็คืออาหารอีสานบ้านเฮานี่แหละของมัก
ครับครับ
อ่า
เลยแหละแต่ว่าจะไม่กินแกงหน่อไม้กับบ้านหนองหนิงอยู่
อาหารฝรั่งขนมปัง
เอ
ไปได้ไป
อหาหน่อไม้ทงกันเด้อกันเอาหน่อไม้ทงลายกระส้มเลยนาง
<laughs> สมบ่
แม่น
แกงเพิ่นกินมัน
อ่า
เพราะมันเป็น
หน่อไม้ทงมันนี่ส้มเลยเนาะ
แม่นเพราะมันเป็นของรองนี่
เออ
ไม่เดี๋ยวเอาใส่ถุงไว้
โดยโดยคุณเดะมาเที่ยวหน้าที่ไหนมันบ่ยากดอกเรื่อง
อืม
เนี่ยอยู่ในกินเพราะว่า หนึ่งมานี่เวลานี่บ่หลาย
อืมครับ
มีเท่ามื้ออื่นเท่านั้นมื้อนี้มันก็ค่ำแล้ว
แม่น
อืม
อืม
อ่ามี
แสดงว่าอ้ายเพิ่นมีเวลา
แม่นมื้อเท่ามื้ออื่นนี่ไปเที่ยว
มื้อนี้ อ๋อเพราะว่าวันที่หนึ่งเพิ่นกลับ
มื้อนี้แหละมื้ออื่นนี่แหละครับ
บ่มื้ออื่นเพราะว่าวันที่หนึ่งนั่นหมู่
มื้ออื่นกลับตอนเลย
แม่น
เพิ่นมีธุระอ่าหมู่เพิ่นไปต้องไปประชุมฮอดจันทบุรีพุ่นจังหวัดจันทบุรี
อ๋อ ไปไกลเด้น่ะ
ไกลไกลอยู่
เนาะเพิ่นอ้ายเพิ่นนี่ว่า
พ่อบ้านว่าชาวบ้านเฮาเนาะ
เอ่อเป็นผู้ใหญ่บ้านพ่อบ้านนั่นแหละมั้ง
แม่น
แม่นพ่อบ้านบ้านเฮา
พ่อบ้านครับ
เข้าบ้านบ้านเฮา
เพื่อเพิ่นเช่นขายงัวขายหยังเนาะ
ผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นแม่นเพิ่นเป็นผู้อนุมัติในหมู่บ้านเลยครับเป็น
เพราะว่าพ่อบ้านบ้านเฮานี่แบบว่าคนขายงัวบ่อีหยังบ่น่ะเขาสิเอาหนังสือไปเซ็น
นะ แม่นแม่นเพิ่นเป็น
เลย
ก็ต้องได้ใบอนุมัติให้กับเจ้า
ให้ อนุญาตครับครับ ก็คือดูแลบ้านครับ
พ่อบ้านเรียกหลาย สุดยอดอยู่ เนาะ
แม่น
ไม่ได้ว่าถ้าอาหารมาจัง
บางคน เอฟ ซี บางคนแบบว่า อ่าเพิ่นแบบอ่าเปรียบเทียบแต่อายุกับอายุอ้ายเพิ่นกับมันน้องหญิงแบบบางคนในบ้านเฮาอะนะ เพิ่นว่า
อืม
แตกต่างกันแฮงบัดมาแล้วนี่บ่ก็บ่ปานใด แม่นว่าอายุอ้ายจักปีก็
หน้าตากันสิคือกันนี่แหละ
ไว้หลายแล้ว
ว่า
เนาะ
<laughs> อ่าหลายแล้วครับอ่า
แต่ว่าอ้ายยังนั่นอยู่นี่ฮะ
หน้าตาคล้ายกันเนาะ
กับไผ
เรากับผู้สาว
ใครกันใครกัน
คล้ายกันอยู่บ่
แบบว่าคือว่าบ้านเฮานี่มันนั่นสินั่นแน่นอนดูเนาะถ้าเป็นคนบ้านเฮาถ้าอายุห้าสิบนี่
<laughs>
โอ้หลายเด้
เฒ่าเฒ่าแฮง
แม่น แม่น
อืม
พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิคิดอันนั้นแหน่จักหน่อย
แม่น
เพราะว่า
เพราะว่าเฮาเฮ็ดเวียกแน่ มันบ่คือกัน
แม่น
เฮ็ดเวียกแตกต่างกันเนาะ
เพราะหลาย
เพราะ
อืม
คนที่ว่าเพิ่น
บ้านเราสิเฮ็ดเวียกหนัก
เพิ่นเข้ามาบางคนนั่น จนว่า หกเจ็ดสิบเนาะมันก็แบบว่าคือยังจำคนบ้านเฮา ห้าสิบนี่ก็มี
อืม
อ่ะ การการเฮ็ดเวียกมันต่างกันหน่อยเนาะ
ครับครับครับ อ่า
บ่สิมียาค่อยเลย
คือ
<laughs>
ถามแม่
เอ้า
ถามน้องเพิ่นแม่ถามอ้ายเพิ่นแม่คำบ่นั่นก็แม่น
เสียงเสียงบ่เข้าบ่เพลง
จังว่าได้เพลงไปใหม่นี่เลย
บ่ได้อยู่แล้วเราก็ตัดใส่แบบ
อะไรก็ได้
แต่งเสียงหน่อยนึง สิสิบ่ติดลิขสิทธิ์
เออ
ถ้าเราบ่แต่งอาจจะติดได้
แม่นแม่น
อืม
อ่ะ
เพราะว่าบ่เวียงเคยถ่ายไปแล้วมีเพลงแบบนี้มันสิลงมาได้
โอเคโอเคเดี๋ยวบ่ลูก
อ๋อ
ขอตัวตัดจบก่อน
เลย
มันสิ
เรียงบ่ได้
ฮะ
เรียงในกระชิดบ่ได้
เลี่ยงเลี่ยงลิขสิทธิ์บ่ได้
แม่นมีแต่ว่านั่นได้ตัวเอ้ย
เนาะครับ
ตัดจบเลย
แม่น
เนาะไม่ได้ว่า
แต่ก็มีแต่สิจบคลิปไว้เดี๋ยวได้บ่ได้เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นแหละเฮาจังสิได้เฮ็ด
แม่น
คลิปใหม่ แม่นเพราะว่ายังสิได้ไปอยู่เนาะอ้ายเนาะ
อ๋อ
ครับครับได้ไปอยู่
อ่ามีหยังก็มีแต่ว่าสินั่งเว้ากันปกตินี่แหละพี่น้องเอ้ยในคลิปนี้
โดย
แม่น
พี่น้องเอ้ย
โอเคพี่น้องเนาะจังใดก็อยู่ดีมีแฮงเด้ออ้ายเด้อ
เลยมาฮอดมาถึงเฮาก็บ่ได้ตัว เอฟ ซี
แม่น
อันนี้มีแต่ตัว
แม่น
เอฟ ซี ว่าอ้ายมาฮอดได้เลยนะเออ
ที่จริงดิ
ที่จริงอ้ายยังอยู่ไทยอยู่ประเทศสวิตกูก็ว่าอ้ายมาฮอด
โอ้
โอเคเนาะจังใดก็อยู่ดี
เลย
โดยจังใดก็อยู่ดี
มีแฮงขอให้สมหวัง
อ่าครับ
มีแรงขอให้สมหวัง
เนาะ
สวัสด
เนาะ
ี